นี่คือกิจกรรมของเปียครับผม
เออพอข่าวพอข่าวพอข่าว
ต้องหาครับ
เอาร้อนดิ
โอ้อย่าเผาเพื่อน
เอาไว้ไม่หรอก
เก็บเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนต้องถ่ายคลิปก่อนตัว
เฮ้ยนี่ทายทายมันเบิดเอาไปปรุงหมดเลย
โอ้ โปรโมท ร้านรังผึ้งอำนาจเจริญ
อืมลกลกลกมากครับ
โอ้ นี่ครับวิธีทำวิธีทำคือเอาอธิบายครับวิธีทำ
ที่ทำครับ อ่าต้องต้องต้องคนแป้งก่อนนะครับต้องคนแป้งแล้วก็เทครับเท
โอ้ครับแบบ โอ้
อืมแค่นี้แหละครับ ชีวิตดีดี
มันต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
อืม
ดิน
ห่อนเด้หน้าห่อนเดี๋ยวไม่มีผู้ใดอยากอยู่นำเลย
แต่ว่าช่วงนี้เย็นอยู่ด้วยเนาะ
อืม
อ่า
เฮ้ยเขาว่าวันศุกร์สี่เย็นจ้ะ
ฝนตกฝนตกเออเออเออ
เฮ้ย
มันมันมันต้องรอสุก กี่นาที
ฮะ
ต้องรอสุกกี่นาที
โอ้ไม่เคยขาดการไม่เคยนำสักเทื่อ
โอ้เส้นล้วนๆครับ
อืม เป็นเป็นล้วนๆใช่ครับ
ก็คือ ความอร่อยนี่มาจากเส้นใช่ไหม โอ้
ทำได้สองสองอย่างครับไม่ไหม้ก็เป็นไม่สุกครับ
โอ้ยสิก็ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับคุณพ่อ เอ๊ะอันนี้ขนมอีกยังครับคุณพ่อนะครับ อันนี้
อันนี้ถังแตก
อ๋อถังแตก โอ้ที่ว่าถังแตกที่ว่าไปไหนเท่าเนาะ
ที่เขาเออถังแตก
อ๋อ ที่ว่าเจียวไปให้หมูกินหมูท่านได้กิน หอดซื้อมือหอดซื้อมือเปิดก็ยังว่าได้กิน
โอ้ยเขาเห็นดึงเนาะเห็นดึง
จ้าจ้าจ้าเราเซลแต่ว่าจ้าจอยเขายังจำได้อยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วินัยจะเอาถังแตกให้เพื่อนกิน
จ่าจอน ไอ้นี่เลย
อุ้ยเอาไปให้กินตอนนั้นอยู่ว่าแม่นบอก
เรา เราเราเราอยากง่ายเราไม่ได้กินเลย
เออนั่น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 นี่บอ
เมื่อที่พวกไอ้ไอ้เกาะ ไอ้ เอเลี่ยน เลี่ยนนะคะนี่
อืม นี่ครับส่วนมากมันจะเป็นไฟข้างล่าง กับไฟข้างบนเนาะ
อืม แมน
ในการทำให้มันสุกทั้งสองด้าน อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน
แต่ว่าขนาดไฟข้างบนข้างล่าง
อื
บางทีผมก็ยังทำไหม้แล้วก็ไม่สุกครับ
ม อ๋อ อ่ะครับสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงเพื่อนทอห้าหกหนึ่งบ้างครับเนี่ย
อ๋อฝากถึงว่าคิดฮอดหลายๆเด้อ
เออ
มามาเล่นน้ำกันแน่
เห็นไหม มามา
อำนาจอำนาจในเมืองเมืองผู้สาวตะหักหลายดิ
แม่นบ่
เออ
<laughs> โอเคครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม